ไงของแต่งไหน
ครับนี่นะครับ มีดค้างคาวครับ ของแท้ฮะ
เอาแม่เสียดวงนี้ขึ้นเอาดวงนี้ ดีแต่ว่า จุดเลย
จนเล่นมาเถอะ
มีเลย แม่เอาดวงได้ดีเนี่ย
เออสางไปก็ตัด ล้ำตัดต้นมันเนี่ยเนาะ
ช่วยตัดต้นจังไหน ของต้นเนี่ย
โอ้เอาของเพื่อน <laughs> เอาคือตัดเนี่ยว่าจะตัดอ้อยให้หลานสาวกิน ก็จะขอเพื่อนมาได้เตียลำเดียวนึงอ่ะ
ขอได้
เออลำเดียวนึงเนาะ
ไม่ต้องให้แม่ด้วยเอาดวงได้ดี
อืม
เอา แดงจะไปพันพ่อแม่ก็ได้
เนี่ย โอ้โห
เอาดวงใดก็ได้เบิดละแม่เอ้
คมบ่คมบ่
ย คมอยู่คมอยู่
โอ้ครับผมครับผมขอบพระคุณครับลูกค้าที่ อ่ารีวิวให้เรานะครับ
เอาเอาเอาดวงนี้ขึ้นเอาดวง
มีดค้างคาวของแท้นะฮะ
แม่เสียดวงนี้เพื่อนเอาดวง
จ้าแม่ได้จ้าเป็นแม่เพิ่มแค่ร้อยเดียวจ้ะ
นี่ยางได้ยังนี่ยาง
เว้ย เห็นว่าสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
คุณแม่
แดงมึงไอ้เฮ็ดมันมึงมันแน่ ยังคะ
คุณแม่เพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาท ไม่ได้เพิ่มถึงร้อยเพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาทจ้ะ
แม่นบ่ล่ะลูกแม่แม่เพิ่มหลายแท้
จ้าแม่
เป็นยังครับ
<laughs> บางหันผมคิดร้อยว่าเพิ่มร้อยผมผมคิดผิด เพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาทพ่อแม่ ขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับ ที่อุดหนุนครับ ผม
เบิ่งมันแน่ตูก็ได้
ขอบพระคุณมากครับผม อุดหนุนช่องคนมีคมนะครับ YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าบายอย่าบาย แม่เพิ่มหาสิบบาทเดียว
มีดคมๆครับผม
สบาย
เรามีขายตามบ้านเนี่ยนะฮะ
ให้แม่เพิ่มหาสิบบาทเดียว
ขายทางออนไลน์นะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางครับ
ได้ยากอันนี้จ้ากูสิซอให้กินอ้อยนะ
ครับขอบพระคุณมากครับผม
ให้แม่เพิ่มหาสิ